Herewego นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Ninja 300 ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เจ้าของนะ
ไม่ใช่ไอ้แค่นี้
อาร์ตเพื่อนกัน
ไอ้นี่เจ้าของรถครับ
ตะกร้าหน้าเบมเบอร์
ไม่มี ไม่มี
โอเค เราแต่งอะไรไปแล้วบ้าง อาร์ต
ไม่มี
แนะนำรถหน่อย
ไม่มีอะไรเลยครับ
มึงก็บอกไปดิ
จริง
นี่ไงเด่นๆเลยสี ใช่ป่ะ
แต่ที่เด่นสุดตรงท่อเด่นสุดครับ
ท่ อใช่ไหม
ท่อเด่นสุด
อันนี้หุ้มอะไรครับเนี่ย
อันนี้หุ้มคาร์บอนครับ
คาร์บอนนะฮะ
คาร์บอนแท้
เท่าไหร่โดนไปเท่าไหร่เนี่ย
8 ใบ 8,000 ครับ
8 ใบ 8,000
ครับ มันเป็นคาร์บอนที่ผมชอบมาก
อันนี้ นี่นะ
ถึงก็ต้องใส่ท่อเดิมเลยเนี่ย
ไม่ต้องให้เห็นชื่อตำรวจและไม่ต้องเห็นชื่อกู
โอเค โดน อะไรอะ ใช้ อะไรไม่รู้อะแต่โดนท่อดังอะ
กูก็อ่านไม่ออกอะ
เก็บไว้ เอามารีวิวดีๆหน่อย นี่ไง อันนี้เป็นชิวใช่ไหม ชิวของอะไรครับ
อะไรไม่รู้
โมทีฟ นี่มึงแต่งเองวะเนี่ย <laughs> มึงแต่งเองวะเนี่ย
เพื่ อนแต่งให้เพื่อนแต่งให้
<laughs> โธ่ อันนี้เท่าไหร่โมทีฟเท่าไหร่
1,900
1,900แล้วก็ ยาง ของอะไรฮะ
ยางของ Pirelli Angel GT
เพลลี่ พิลลี่นะ Angel GT
คล้ายๆกับเบลลารี่ครับ
อันนี้ไซส์เท่าไหร่
หน้า110หลัง150
หลัง 150เหรอ
ขี่ดี หลังใหญ่กว่าเดิมขี่ดี
ยางเดิมเท่าไหร่
104
104
แต่ว่าไม่แรง
ทำไมอ่ะ
หนัก
อ๋อ แล้วสีอ่ะ
สีก็สติ๊กเกอร์
ทำไมถึงเปลี่ยน
ล้
ทำไมฮะ
มไง
เป็นไรล้ม
ไอสัตว์ยกหน้าเมา
ยกหน้าเมาด้วย
อ๋อ
<laughs> ดูร่องรอย นี่ฮะนี่
ตูดคาร์บอน
อันนี้คือรอยยกหน้าเหรอไอ้สัตว์
นั่นแหละ
ไอ้บ้าเลย
ตั้งฉากไอสัตว์ ยืนยกด้วย
องศาเบอร์องศาเบอร์
แล้วมันล้มทางไหนวะ
ล้มทางถนนน่ะ
เฮ้ยเฮียโอเค
ก็มารีวิวเล่นๆนะ ก็เดิมๆเลย แตกต่างกันแค่สี
รอบคัน รอบคันเนี่ย
ชิวหน้า ตอนนี้ Ninja 300 ABS นะครับ
2.5
2015 รีวิวเล่นๆ
เดิมสีดำเหลือง
ครับ ใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แตน